พวกเธอเนี่ยคิดว่าการมานอนบ้านฉันเนี่ยเหมือนมาโรงแรมถูกไหม ใช่ งั้นถ้าเกิดว่า ฉันจะเก็บเงินเล็กๆน้อยๆได้ไหม
ฮะ
พี่ไม่ลงมาเล่นกันเหรอ ไม่เป็นไรคุณลูกค้าเชิญเล่นตามสบายเลยค่ะ ฉันจะได้เก็บเงินได้ไง ทั้งหมดก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะรวมยอดแป๊บนึง30,350 บาท
อุ้ยน้องพิมพ์ทุบโทรศัพท์ตัวเองทำไมเนี่ยฮะเป็นอะไร
แม่คะมันเป็นอีกแล้วอะค่ะมันช้าไปหมดเลย
เออ
แม่จ๋าซื้อ iPhone 14 ให้หนูหน่อยนะจ๊ะ iPhone 14 Pro Max
อะไร โอ๊ยไม่ยิงใช้ เดี๋ยวหนูใช้แค่โทรอ่ะมันใช้ได้อยู่เลยเนี่ย
ไม่ได้ค่ะแม่เวลาจะเปิดกล้องถ่ายรูปทีเนี่ยดูนะคะดูนะคะ เนี่ยโหลดนานเป็นชาติเลยค่ะแม
รอหน่อยแค่นั้นเองไม่เอาหรอก
่ แล้วกล้องคุณภาพมันก็ไม่ค่อยจะดีด้วยนะคะเนี่ยจะอัพ IG ทีนึงต้องใช้เวลานานมากเลยค่ะแม่นะซื้อให้หนูใหม่เถอะนะคะ
แม่ยังไม่เห็นความจำเป็นมันแพงนะลูกนี่ถ้าอยากจะได้นะเก็บเงินซื้อเองเลย
ฮะแม่
เอ้าจริงๆถ้าหนูนะเก็บเงินซื้อเองด้วยน้ำพักน้ำแรงของหนูหนูค่อยๆเก็บหนูจะได้รู้คุณค่าแล้วก็รักษาไม่ทำมันตกแบบนี้ไงเนี่ยดูดิยนมากเลยอ่ะโอ้ยไม่เอาแล้วไม่พูดด้วยอยากได้ก็ซื้อเองนะจ๊ะ
แม่ เฮ้ยแล้วเราจะเก็บตังค์ซื้อโทรศัพท์เองได้ยังไงอ่ะยังเป็นเด็กอยู่เลยนะตังค์ตั้ง 4-5 หมื่น ใครมานะ ฮัลโหลอ้าวพวกเธอมาอีกแล้วล่ะเนี่ย
ใช่ส
อ้าวเข้ามาเข้ามาอยู่เข้าอยู่เข้า
ิ
นี่พวกเธอมาบ้านฉันทำไมอะฮะ
เอ้าก็มานอนบ้านเธอไง
ก็นอนไง มานอนที่นี่ทำไมอะ
อ๋อก็บ้านนี้มันทั้งใหญ่ทั้งสบายกว้างขวางมากเลยแบบบ้านเธอมันดีมากเลยอย่างกับโรงแรมขอมานอนบ้างเถอะ
บ้านเธอมันดีมากเลยอย่างกับโรงแรมแน่ นี่พวกเธอก็ไปเที่ยวโรงแรมกันสิถ้าที่นี่เหมือนโรงแรมอะฮะ
โอ้ยบ้านเธอสบายกว่าโรงแรมอีกสระว่ายน้ำก็มีเตียงนอนก็นุ่มอาหารการกินก็มีพร้อมหมดครบทุก
ใช่
ใช่ไม่ต้องเสียตังค์ด้วยโอ้โห
อย่าง
ดีมากโอ้ยถ้าพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยว
ใช่
ฮะหรือว่านี่จะเป็นโอกาสดีที่เราจะเก็บเงินไปซื้อโทรศัพท์ <coughs> เพื่อนๆ
ฮะ
พวกเธอเนี่ยคิดว่าการมานอนบ้านฉันเนี่ยเหมือนมาโรงแรมถูกไหมใช่
ว่า ใช่
งั้นถ้าเกิดว่า ฉันจะเก็บเงินเล็กๆน้อยๆได้ไหม
ฮะ
อ๋อนี่พวกเธอหาเฮออะไรกัน ก็เวลาเธอไปโรงแรมอ่ะเธอก็ต้องจ่ายเงินถูกไหมอ๋อไหนบอกว่าคิดว่ามาการมาบ้านฉันเนี่ยมันเหมือนไปโรงแรมไงงั้นก็ขอเก็บตังค์นิดๆหน่อยๆเอง
เฮ้ยพิมพ์นี่มันเพื่อนกันนะ
เฮ้ยครับใจเย็นๆก่อนเถอะนี่พิมพ์ว่าคงเก็บขำๆเล่นนั่นแหละไม่มีอะไรหรอิก
นั่นส พวกเธอมาฉันก็ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟแพงขึ้นตั้งเยอะนะฉันเก็บ
ก็ได้ก็ได้
เล็กๆเล่นๆนิดหน่อย
ก็ได้นะก็ได้นะ
เก็บแพงมากเลยไม่เป็นไรหรอก
อ่ะถ้างั้นตกลงเช็คอินสู่โรงแรม โรงแรมเด็กจิ๋ว อ่ะคุณผู้หญิงคุณผู้ชายมาทั้งหมด4ท่านนะคะ
ค่ะ
พวกเรามีบริการอย่างดีเลยค่ะอ่ะผู้หญิงนอนข้างล่าง2นะคะเดี๋ยวถือกระเป๋าให้เดี๋ยวถือกระเป๋าให้คุณผู้หญิง
อ๋อโห ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะตู้เสื้อผ้าอยู่ทางนู้นนะคะส่วนคุณผู้ชาย2ท่านเนี่ยนอนข้างบนนะคะเดี๋ยวเสริมเตียงให้2เตียงนะคะคุณผู้ชายเดี๋ยวเราจะมาเชิญดูห้องก่อนนะคะเดี๋ยวจะแนะนำก่อนนะคะคุณลูกค้าห้องนี้เป็น
ขอบคุณค่ะ
type Grand Suite นะคะมาดูมาดูมาดู นี่นะคะกว้างขวางใหญ่โตปกติห้องเนี้ยจะนอนได้2ท่านนะคะแต่ว่ามากัน4คนก็ขออนุญาตคิดค่าเตียงเสริมนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ปกติเวลาไปโรงแรมแบบนี้คิดค่าเตียงเสริมบานเลย เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญดูก่อนนะคะนี่มีโต๊ะให้ด้วยนะคะแล้วก็ขอบอกว่าห้องนี้นะคะไม่ใช่ว่า Grand Suite ธรรมดาเป็น Grand Suite Jacuzzi ด้วยค่ะ เชิญเข้ามาดูค่ะเชิญเข้ามาดู นี่อ่างจากุซี่สวยงามนะคะสามารถใช้ได้เต็มที่ค่ะ ขอบอกก่อนว่าห้องนี้นะคะไม่ใช่ห้อง Type Grand Suite Jacuzzi ธรรมดาแต่ยังเป็น Grand Suite Jacuzzi Pool Access อีกด้วยนะคะทุกคน
อุ้ย
นี่ใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าเนี่ยขี้เกียจเดินลงบันไดไปลงสระออกจากห้องไปสามารถกระโดดลงสระได้เลยค่ะ แต่อาจจะแขนหักขาหักเป็นบ้างเล็กน้อย ส่วนตรงนี้นะคะมีมินิบาร์ให้ด้วยนะคะทุกคนเชิญกินได้เต็มที่เลยค่ะไม่ได้บอกว่าฟรีหน่อยเชิญรับประทานได้เต็มที่นะคะทุกคนมีตู้เย็นให้เผื่อแช่น้ำเปล่าเฉยๆค่ะ
โอ้พิมพ์ทำไมวันนี้เธอใจดีแปลกๆเนี่ย
จริง
อ๋อดีอ่ะต้อนรับอย่างดีเล
อ๋อ
ยมีขนมด้วย
ก็แค่แบบ ขำๆนะทำให้เหมือนโรงแรมเฉยๆอ่ะ
พิมพ์ถ้างั้นเราไม่เกรงใจนะนี่ไปกินกัน
กินด้วยกันเร็ว
โอ้ย
เป็นไงอร่อยไหม
ไหม
กินเนี่ย
ไม่เป็นไร กินเลยพนักงานอย่างฉันไม่มีสิทธิ์ได้กินหรอกจ้า
เฮ้ยทำไม แหมเพื่อนกันกินเถอะ
กินเลยกินเล
อย่างน้อยเธอก็ใจดีแล้วให้เราอยู่
ย กินเลยกินเลยกินไปเถอะ
เกรงใจไม่เกรงใจนะ
กินไปเลย
อืม
กินไป
โอ้ย
เฮ้ย
อืมอืม
เพื่อนๆคงไม่รู้ละสิว่า มินิบาร์ในโรงแรมแบบคิดแพงมากเถ้าแก่น้อยถุงนั้นถุงละ120 <laughs> เละถุงนั้นถุงละ150 <laughs> ส่วนข้าวเกรียบอันนั้นถุงละ200
พิมพ์เธอพูดอะไรอ่ะ
เนี่ยปลาไม่มีพวกเธอหูฝาดกันไปเองเออนี่กินเยอะๆกินให้หมดเกลี้ยงเลยนะถุงนั้นก็แกะด้วยสิถุงนั้นก็แกะด้วยเออแกะด้วยอร่อยนะบอกให้ ถุงนั้นน่ะแพงสุดแล้ว นี่เพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวพวกเธอกินขนมเสร็จแล้วเราไปเล่นน้ำกันนะ
เฮ้ย
นี่เล่นน้ำยังไม่พอ ฉันมีบริการสุดพิเศษให้พวกเธอ Afternoon Tea เอาไหม
เฮ้ย
เอา เฮ้ยแต่ Afternoon Tea ยังไม่พอ เป็น Afternoon Tea แบบ floating ด้วยนะในน้ำ
ไม่
คิดถูกๆ 3,500 พอ เพื่อนๆรีบกินรีบกินเลยรีบไปลงน้ำเนาะ
เฮ้ยพิมแต่เราลืมเอาชุดว่ายน้ำมา
อ๋อ นี่ไม่ต้องห่วงเลยนะ ทางโรงแรมเราอ่ะ มีบริการให้ยืมชุดว่ายน้ำ
เฮ้ยมีชุดว่ายน้ำด้วยอ่ะ
ดีอ่ะ
แต่ไม่ได้ให้ยืมฟรีซะหน่อย ต้องคิดตังค์ด้วย ไม่มีอะไรรีบกิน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 
กินหมดแล้วอ่ะ
อะไรวะรีบคิดตังค์สักคนละพันพอคนละพัน นี่นะคะคุณลูกค้ามีชุดว่ายน้ำให้เลือกหลายไซส์หลายขนาดขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าเลยนะคะ แล้วก็นี่ทั้งของผู้หญิงแล้วก็ของคุณผู้ชายเลยนะคะ เชิญเลือกได้ตามสบายเลยค่ะอ่ะแถมยังมีนี่ด้วยนะคะอุปกรณ์เป่าลมให้เช่า ไม่ฟรีหรอกนะคิดถูกๆอะไรพันพอเชิญเช่าได้เต็มที่เลยนะคะคุณลูกค้า
ขออันนี้นะคะ
อันนี้นะคะ
ไปเปลี่ยนก่อน
ทั้งค่าชุดว่ายน้ำค่าเตียงเสื่อมค่าเป่าลมอุ้ยแค่นี้ก็ได้เงินเยอะพอแล้วเนี่ย อ่ะคุณลูกค้าเชิญลงสระได้เลย น้ำเย็น พิมไม่ลงมาเล่นกันหรอไม่เป็นไรคุณลูกค้าเชิญเล่นตามสบายเลยค่ะ ฉันจะได้เก็บเงินได้ไง พิมมีแว่นตาว่ายน้ำให้เราไหม มีสิ อันละ200ละกันรับนะ
เย้ได้แล้ว
นี่มันแว่นตา
A few moments later.
เพื่อนๆทุกคน หิวไหมเรามีบริการอาหารให้ด้วยเป็นขนมจีบ มากินแล้วมากินแล้วขนมจีบกุ้งกับขนมจีบหมู แต่ไม่เสียตังค์เอ้ยไม่ฟรีนะจ๊ะเสียตังค์อ่ะกินเลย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 
เฮ้ยพี่วันนี้เธอใจดีแปลกๆนะ
อ้าวอะไรก็เพื่อนมาเล่นน้ำกันทั้งทีฉันก็บริการเต็มที่สิเชิญกินเลยกินเลยกินเต็มที่เลยนะ
นี่คืออะไร หรอ
เป็นขนมจีบหมูอ่ะ
โอ้นี่ขนมจีบกุ้ง
ใช่
มากินด้วยกุ้ง ต้องกินกุ้งถึงจะได้พลังแห่งทะเล
อร่อยมาก
เพื่อนๆกินขนมจีบแล้วคอแห้งกันไหม เรามีน้ำมาเสิร์ฟจ้า
โอ้โห
น้ำข้นเล็กน้อยน้ำข้นเล็กน้อยอ่ะหยิบกันเลยจ้าหยิบกันเลยจ้าหยิบกันเลย
โอ้ยโทษ
โอเคโอเค
แกะกินได้เลยใช่ไหม
แกะกินเลยจ้าแกะกินเลยจ้า แต่คิดตังค์นะ
อะไร
เปล่าคิด คิดเฉยๆไม่มีอะไร
ชนอร่อย1 2 3เย้ เย้
อู้
เฮ้ยใครทำเตาขาดอ่ะ ขาดทำไมนะ ปกติถ้าเป็นตามโรงแรมอ่ะมันจะต้องคิดค่าเสียหายด้วย ค่ะไม่เป็นไรนะทำแตกได้ตามสบายเลยทำแตกได้ตามสบายเลยนะ ทุกคนจ๋าถึงเวลาไฮไลท์ของเราแล้ว Floating Afternoon Tea ค่ะ เฮ้ย ไม่เป็นไรเปลี่ยนเป็น drowning afternoon tea กัน เฮ้ยรู้แล้วคิดค่าปรับที่ผลไม้ตกสระดีกว่า ค่า maintenance สัตว์ไงโอเคโอเคไอ้สัตว์เฮ้ยเก็บส้มด้วยเก็บส้มเก็บส้มข้างใต้
Tomorrow.
ทีมเรากลับแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
เป็นไงสบายไหมเพื่อนๆ
สบาย
เป็นไงเล่นสระว่ายน้ำสนุกไหม
สนุกนอนสบายมากเลยอ่ะ
โอเค
งั้นพวกเราขอกลับก่อนนะ
เดี๋ยวลืมแล้วเหรอเพื่อนๆ ก็คุยกันว่าจะเหมือนโรงแรมไง
โอ้เธอจริงเหรอ
เท่าไหร่อ่ะ
กี่ร้อยกี่ร้อย
กี่ร้อย
ทั้งหมดก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะรวมยอดแป๊บนึง30,350 บาท ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นๆเราลดให้เหลือ 30,000ถ้วน
เดี๋ยว 30,000คืออะไรอ่ะคือ30,000ยังแพงเลยอ่ะ
เดี๋ยวฉันจะแจกแจงให้ฟังนะมันมีค่า
30,000กี่บอ
30,000 บาท ฟังค่าห้องพัก 10,000 บวกเตียงเสริมเท่ากับ 15,000 บาท มินิบาร์650 บาทนะจ๊ะ ส่วนชุดว่ายน้ำเนี่ย 1,000 แล้วก็4คนคูณ4ก็เท่ากับ 4,000 บาทเป่าลม 1,000 บาท แล้วก็มี 3 อันใช่ไหม คูณ3ก็เป็น 3,000 บาท แล้วก็มีแว่นตาว่ายน้ำของเธอ2คนอีกคูณ2ก็เป็น400 บาทเพราะแว่นอันละ200อ่ะแล้วก็ขนมจีบอ่ะ 1,000 บาทนี่ไม่รวมน้ำจิ้มจิ๊กโชว์ด้วยนะแล้วก็ผลไม้ลอยน้ำมันนั้นน่ะ
ฮะ
เท่าไหร่ แต่มันยังไม่ได้กินเลยไม่ได้กิน
3,500 อ้าวแต่ว่าฉันต้องเสียตะกร้าไปนะแล้วก็น้ำดื่มนะราคา200
แล้ว เอา
บาทคูณ4 ก็800
200
บาททีนี้ค่าเสียหายที่เขาทำเต่าขาด 2,000 บาท
2,000
พิมแต่ไออาหารลอยน้ำคือมันไม่ได้มาตรฐานเลยนะมันลอยมันจมน้ำหมดเลยอ่ะ
เราไม่มีตังค์นะ อะไร เรื่องของพวกเธอก็พวกเธอเป็นคนทำน้ำเข้าไปเองอะ
มันไม่ได้มาตรฐานตะกร้ามันหนักอ่ะ
ไม่ต้องจ่ายมาเลย 30,000 บาท
ไม่จ่าย
หยุดไม่ให้ไปหยุดไม่ให้ไป คัดหวีไปแล้ว ชอบเลย 30,000 บาทนี่เอามา อยู่ในนี้ยังไงก็หนีออกไปไม่ได้ 30,000 บาท เราจะได้ซื้อโทรศัพท์แล้วเอาเงินมาเลย